สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับคุณครู
ในสัปดาห์นี้เป็นวันศุกร์แล้วเราเรียนในหน่วยอะไรกันคะที่ผ่านมา วันอะไรเอ่ย วันมาฆบูชานั่นเองนะคะ เราได้เรียนความหมายความสำคัญไปแล้วนะคะ มีพระสงฆ์กี่รูปนะ
1,250
รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายเรียนเรื่องกิจกรรมกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการปฏิบัติตนในวันมาฆบูชา ถึงวันมาฆบูชาอาจจะผ่านไปแล้วนะคะ แต่เด็กๆอาจจะนำไปใช้ในปีต่อๆไปก็ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาทำสมาธิแต่ไม่ใช่การนั่งสมาธิ รู้ไหมคะว่าคุณครูจะพาทำอะไร เคยได้ยินไหมว่าคำว่าเดินจงกรม
เดินจงกรม
ใช่ เราเดินไปด้วยแต่เราทำสมาธิไปด้วยนะคะ
อ๋อหลับตาแล้วก็เดิน
เราอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยดีกว่านะคะอ่ะเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆยืนขึ้นเลยนะคะ ค่ะวิธีการเดินจงกรมนะคะ ให้เด็กๆยืนตัวตรง จากนั้นเอามือประสานกันไว้ตรงสะดือของเด็กๆนะคะ แล้วจะเริ่มเดินจากขาข้างซ้ายครูพูดว่าซ้ายย่างหนอให้เด็กๆก้าวขาซ้ายขึ้นมานะคะ ซ้ายย่างหนอหนึ่งก้าวอ่ะขวาย่างหนอก้าวขาขวาขึ้นมาค่ะซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ค่ะสำหรับการเดินจงกรมนะคะ ก็เป็นหนึ่งในการปฏิบัติตนนะคะ ในวันมาฆบูชานะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องการปฏิบัติตนในวันมาฆบูชากันเลยนะคะ อย่างแรกเลยตอนเช้าเหมือนกิจกรรมในวันมาฆบูชาเลยจำได้ไหมว่าตอนเช้าเราทำอะไรคะ
ใส่บาตร
การปฏิบัติตนอย่างแรกเลยก็คือการทำบุญตักบาตรในช่วงเช้านั่นเองค่ะ ต่อมาอันนี้เป็นภาพยิงสัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
เขาบอกว่าให้เราอยู่ในศีลห้าศีลห้ามีอะไรบ้างคะจำได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้
ห้ามฆ่าสัตว์คือข้อแรกนะคะอันนี้คือเขายิงสัตว์แปลว่าเขาผิดศีลนั่นเองนะคะ ไม่ได้อยู่ในศีลห้าข้อที่สองห้ามลักทรัพย์ ห้ามลักขโมยสิ่งของนะคะ ข้อที่ 3 ห้ามประพฤติผิดในกาม หรือว่าการที่เรามีแฟนก่อนวัยอันควรดีไหมคะ ไม่ดีนะคะ อาจจะมีได้คบกันเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ เด็กๆ ข้อที่ 4 ห้ามพูดปดนะคะ ห้ามพูดปดไม่ใช่แค่ ห้ามพูดโกหก แต่ว่าพูดคำหยาบได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ พูดจาเพ้อเจ้อแบบว่าพูดไปเรื่อยเลยก็ไม่ได้นะคะทำให้ผู้อื่นเนี่ยอาจจะเกิดความลำบากใจในการรับฟังนะคะ ต่อมาการฟังเทศน์ฟังธรรมหรือนั่งสมาธิแบบที่เราทำกัน หรือว่าการเดินจงกรมนะคะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น และข้อสุดท้ายก็คือการปล่อยสัตว์เพื่อให้อิสระนั่นเองมีอะไรบ้างคะปล่อยสัตว์เด็กๆเคยทำไหมเอ่ย
ปลา
ปล่อยปลา
เต่าเต่า
ปล่อยนก ปล่อยเต่า ปล่อยกบ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องปล่อยให้ถูกที่ด้วยนะคะ บางชนิดเนี่ยเขาเป็นเต่าบก
เต่าน้ำ
แต่เราไปปล่อยในน้ำเขาจะรอดไหมคะ
ไม่รอด
ไม่รอด ถ้าเราปล่อยผิดวิธีเนี่ยเราก็อาจจะบาปไปด้วยนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ แสดงบทบาทสมมุติ การปฏิบัติตนในวันมาฆบูชา ใครจะมาออกมาแสดงบทบาทให้เพื่อนดูบ้าง
หนู
อ่ะ EQ ค่ะ EQ ยกคนแรกเลย EQ แสดงบทบาทการทำบุญตักบาตรให้คุณครูดูหน่อยสิคะ สมมุติว่าอันนี้เป็นบาตรพระ EQ เวลาตักบาตร EQ ทำยังไงบ้างคะ มีอะไรบ้าง จำได้ไหมเอ่ย
ข้าว
มีข้าว อ่ะ EQ ถือข้าวขึ้นมาครับ ถือข้าว แล้วทำยังไงต่อมีบาตรอยู่ตรงนี้ EQ ทำไงต่อครับ ใส่บาตรทั้งถุงเลยใช่ไหมครับ โอเคอ่ะปรบมือให้ EQ หน่อยค่ะ อ่ะ ต๊อปค่ะ ต๊อปอยู่ในศีลห้านะคะ ถ้ามีนกตัวหนึ่งบาดเจ็บอยู่ต๊อปจะทำยังไงดีคะ ช่วยเหลือเขาโดยการ รักษา โอเคค่ะศีลห้าต๊อปไม่ฆ่าสัตว์ต๊อปช่วยนกเอาไปรักษาครับปรบมือให้ต๊อปหน่อยค่ะ อ่ะ ผู้หญิงบ้างดีกว่า
มาตา
อ่ะ มันตาค่ะ มันตา มันตาเดินจงกรมแบบที่คุณครูสอนให้ดูหน่อยได้ไหมคะ เดินทำยังไงคะ
เดินจงกรมวนหัว
อ่ะเดินข้างหน้าให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ อ่ะยืนตรง เอามือไว้ตรงสะดือ อ่ะยืนข้างหน้าโต๊ะเลยค่ะ แล้วก็เดินยังไงคะ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ โอเคค่ะปรบมือให้มันตาหน่อยค่ะ อ่ะข้อสุดท้ายให้ทุกคนทำเลย สมมุติเด็กๆมีสัตว์อยู่หนึ่งตัว เอาตัวอะไรดีคะ กระต่ายเอาสัตว์ที่เด็กๆอยากปล่อยนะคะ ถือไว้ในมือนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันปล่อยสัตว์นะคะ เพื่อให้อิสระแก่เขากันหนึ่งสองสามปล่อยเลยค่ะ
ไป
โอ้โห ปล่อยแบบรุนแรงมากเลยสัตว์ นกจะตกใจไหมคะเนี่ย
ตกใจ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกหนึ่งรอบนะคะ การปฏิบัติตนในวันมาฆบูชา ตอนเช้าเราทำอะไรกันดีคะ
ใส่บาตร
ตักบาตรแล้วเราต้องฆ่าสัตว์ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ พูดปดได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ อยู่ในศีลห้านั่นเอง ต่อมา ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ นั่งสมาธินะคะ และข้อสุดท้ายก็คือการ
ปล่อย
ปล่อยสัตว์เพื่อให้อิสระแก่พวกเขานะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ในหน่วย
ปล่อยแบบง่าย
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยวันมาฆบูชานะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมีอะไรสนุกสนุกมาให้ทำกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ